ได้ยินเสียงดังแบบนี้แน่นอนนะครับถึงช่วงของ I AM SIAM เซราวของเรานั่นเองนะครับเพราะว่าเรามีนัดกับสาวน่ารักเก่งเสียงดีนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยนะครับมาจากเวทีเดอะสตาร์นะฮะวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่นะครับผมเราขอต้อนรับน้องกิ่งเหมือนแพรหรือว่ากิ่งเดอะสตาร์นั่นเอง สวัสดีครับ นะน้องๆเข้ามารอให้กำลังใจกัน <laughs> ตั้งแต่แรกเลยนะครับผมโอเควันนี้มาในลุคแบบน่ารักสดใสมากเลย
ก็กลับมาครั้งใหม่ก็อยากจะให้แบบคนที่กำลังรอเพลงกิ่งอยู่ได้เห็นกับแบบลุคใหม่อะไรแบบ
ลุคใหม่เลย
ใช่ผมยาวแล้ว
นะฮะแล้วก็โอเคนะ น่ารักเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราเคยได้ยินเพลงของกิ่งกิ่งเนี่ยจะแบบโชว์พลังเสียงอ่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
หรือว่าเพลงแบบเนื้อหาหนักๆหลายคนก็เลย่อาจจะเดาไปว่า
อืมใช
ถ้าอัลบั้มแรกของกิ่งเนี่ยมันควรจะต้องเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ
เป็นแบบว่าดราม่านิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ดราม่าหนักๆเลยแต่พอมาแบบเป็นแบบนะไปทะเลอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ชิวๆใช่ปะคะก็ตกใจกันไป
<laughs> ชิลๆคือยังไงเป็นยังไงมายังไงเพราะว่า เราชอบแนวนี้อยู่แล้วด้วยหรือเปล่าหรือว่ามัน เห็นว่าน่าจะเปลี่ยนไปยังไง
ก็จาก The Star มากว่าจะถึงตรงนี้ก็ 2 ปีแล้วอะค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นอัลบั้มแรก อัลบั้มเดี่ยวเต็มๆของเราเลย
ครับ
ก็เลยอยากจะใส่ความเป็นตัวเองลงไปให้ได้มากที่สุด ก็เป็นแนวดนตรีที่หญิงชอบอยู่แล้ว แล้วก็ต้องเล่าไปว่าจุดเริ่มต้นนะคะ
อ๋อ
เริ่มต้นจากการที่หญิงเนี่ยได้ไปขึ้นคอนเสิร์ต I Love You นะทะเลค่ะ ก็ไปร้องเพลงธีมคอนเสิร์ตเนี้ยซึ่งเป็นเพลงที่แบบชิลๆร้องอยู่ริมทะเล
อ๋อครับ
เสร็จแล้วพี่ผู้ใหญ่ที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็แปลกใจเหมือนกันว่าอ้าวตกลงกิ่งก็ชอบแบบนี้เหมือนกันนี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่เป็นแข่งเดอะสตาร์เนี่ยเราต้องทำตามโจทย์ที่เขาให้ค่ะก็เลยต้องลองโชว์เสียงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ชอบเลย เออ ครับ ครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งมันก็ดีนะโอเคสีบาย
ใช่ ด สบายๆค่ะแล้วก็แบบเป็นแบบที่ใจเราชอบอยู่แล้วด้วย
ๆนะครับอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมก่อนหน้านี้เราเห็นกิ่งเนี่ยไปทั้งร้องเพลงทำงานเพลงอื่นๆร้องเพลงประกอบ
เพลงประกอบละคร
ละครด้วยใช่ไหมครับผมแล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรยังไงบ้างไหนขออัปเดตกันนิดนึงสิ
ใช่ค่ะ ก็ทำอัลบั้มนี้มา1 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ1ปีเต็มๆที่ใช้ในการทำ
ใช้เวลาในการทำเพลงใช่ 1 ปีนะคะแล้วก็มีเป็นพิธีกรด้วยแล้วก็เนี่ยค่ะร้องเพลงประกอบละครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะอยู่กับการที่แบบเตรียมทำอัลบั้มของตัวเอง
ครับ ถ้าอย่างนั้น มาเข้าสู่ในเรื่องของโหมดการเตรียมทำอัลบั้มเลยแล้วกันนะพอรู้ว่าเนี่ยกำลังจะต้องมีอัลบั้มเต็มๆแล้ว
ค่ะ
เป็นไงต้องซ้อมต้องเตรียมพร้อมอะไรยังไงเรียนอะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ก็ทำทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
ก็ตื่นเต้นก่อนเลยอันดับแรกตื่นเต้นแบบตั้งตัวไม่ถูกจะทำยังไงดีเพราะว่านี่ นังอัลบั้มจะเป็นเพลงของเราเองแล้วปกติเนี่ย
ครับ
cover เพลงคนอื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เริ่มหา
ใช่
หาแบบว่า reference อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาให้พี่ๆเขาดูว่าเนี่ยกิ่งชอบเพลงแบบนี้กิ่งชอบแนวนี้นะคะ
อืม ครับ
เนื้อหาเพลงอยากได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ พยายามทำทุกขั้นตอนเลย แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่แบบได้เจอกับร่วมงานกับพี่ที่เก่งๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม ก็1 ปีเต็มๆที่ได้อยู่กับตรงนี้มันมาเต็มๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะ1 ปีเต็มๆเลย
ทั้งหมดเลย
แล้วก็เนี่ยฉันว่างงานหรือเธอเหงาซิงเกิลแรกที่ปล่อยเนี่ย
อ่า ครับ
เป็นเพลงแรกที่เริ่มคุยประชุมเพลงก็ 1 ปีมาแล้ว
อ๋อเหรอ เพลงนี้มีอายุ1 ปีเลยนะครับผม
1 <laughs> ปีแล้วนะคะ
นะ แล้วที่สำคัญเดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ด้วยนะครับอัลบั้มชุดนี้ทราบว่าก็มีพี่ๆโอ้โหเรียกว่าระดับมือโปรที่มาร่วมทำงานด้วยกับเรา
ใช่ค่ะปลาบปลื้มมากค่ะตรงจุดนี้
ใช่ไหมครับผม ปลาบปลื้มมากเลยนั่นก็คือใครครับ
พี่โอเสกสรรค่ะ
พี่โอเสกสรร
แล้วก็ยังมีพี่หมูมูซูด้วย เพราะว่าตอนที่เริ่มคุยเพลงกันเนี่ยกิ่งก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดหนูอยากให้พี่โอเนี่ยมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ได้ไหมคะ เราเสนอชื่อไปเลยนะ และก็ได้มาจริงๆ
เออ เออแล้วเป็นไงพอได้มาทำงานกับพี่โอ
ใช่ โหยมีความสุขมากค่ะ พี่โอแบบใจดีใจเย็นแล้วก็ทำงานละเอียดมาก
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
เพื่อให้มันออกมานะดีที่สุดเลยแล้วพี่หมูล่ะครับ
ดีที่สุดดีที่สุด พี่หมูก็คุมร้องค่ะทุกๆเพลงเลย
อืม
แล้วก็ฉันว่างงานหรือเธอเหงาเนี่ยพี่หมูก็เป็นคนแต่งเขียนท่อนฮุกให้ด้วย
อ๋อ
ค่ะก็ให้อะไรเยอะค่ะแบบสอนอะไรกิ่งเยอะมาก
อืม
แล้วก็เขารับฟังความคิดเห็นเราด้วยเหมือนกันเลยนะคะก็แชร์กันเวลาทำงาน
อืม อืม อืมมันเหมือนเราเป็นน้องเราก็ได้มาเรียนรู้ประสบการณ์จากพี่ๆเขาด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับมันคงได้อะไรเก็บเกี่ยวไปเยอะเลยทีเดียว
ใช่แล้ว
นะอ่ะเพลงแรกที่ออกมานี่แหละฉันว่างงาน
ฉันว่างงานหรือเธอเหงา
หรือเธอเหงา ฟังชื่อตอนแรกงง
งง <laughs> ตกลงเอ๊ะยังไง
มันยังไงตกลงมันแปลว่าอะไรหรือต้องการสื่อถึงอะไรครับฉันว่างงานหรือเธอเหงา
ก็คือ เรื่องราวเขาบอกว่าจริงๆเป็นเพลงอารมณ์ดีนะคะเป็นเพลงรักงงๆที่อารมณ์ดีอ่ะคือแบบว่า
เออเออ <laughs> ต้องย้ำด้วยนะว่างงงแต่มันอารมณ์ดีนะ
<laughs> ใช่เขาบอกว่าแบบ ตื่นแต่เช้าก็โทรมาเช้าสายบ่ายเย็นโทรมาตลอดเลยเนี่ยไปดูหนังเรื่องไหนก็โทรมาเล่าให้ฟังคุยกันเป็นชั่วโมงเนี่ยฉันว่างงานหรือเธอเหงา
อืม อืม ครับ อืม เออ
คือเราสงสัยไงในพฤติกรรมแปลกๆอันนี้
สงสัย ที่เธอโทรที่แบบโทรมาตลอดเพราะเธอเหงา
ที่เธอโทรมาตลอดเลย เพราะว่าเนี่ยฉันว่างานหรือว่าเธอเหงากันแน่แต่ว่า
เออ อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ย ไอเรื่องราวทั้งหมดที่เธอคอยโทรมาเล่าให้ฉันฟังเนี่ยไม่อยากฟังแล้วอะคือแบบช่วยโทรมาบอกคำว่ารักได้ไหม
เน
<laughs> อะไรแบบนี้
่ขอแค่คำเดียวพอ
ใช่
<laughs> นะครับผมอ่ะเนื้อหาก็บวกบวก
ประมาณนั้นค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ้มยิ้มเพราะฉะนั้นดนตรีมันก็เลยต้องแบบน่มีความสุขกันไปด้วย
ใช่แล้วค่ะดนตรีน่ารักมาก
บรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอไปถึงที่ทะเลไปที่ไหนคะ
อืม ก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นค่ะที่หัวหินค่ะ
อ๋อ
<laughs> ที่เราได้ไปขึ้นคอนเสิร์ต
เออ
ใช่ค่ะแล้วก็ไปวิ่งเล่นอยู่ริมชายหาดอะไรเงี้ยค่ะคือเหมือนกับแบบเป่าประกาศออกมาหัวเราะอะไรคะเนี่ย
อืม ทำไมอ่ะ
<laughs> ไป แบบเป่าประกาศออกมากับท้องทะเลท้องฟ้าว่าแบบถ้าหากว่าเธอมีใจช่วยบอกคำว่ารักหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็จะเห็นกิ่งเต้นเป็นแบบชิวาว่าเต้นอยู่ใน MV
ครับ อืม นะ มันเหมือนได้ปลดปล่อยใช่มันใช่ไหม
<laughs> มีคนบอกมา
มันเหมือน ได้ปลดปล่อย
ใช่ได้ปลดปล่อยอะไรเงี้ยค่ะ
นะ แล้วปกติเนี่ยอันนั้นคือในภาพที่ในมิวสิกวิดีโอนะครับผมซึ่ง เดี๋ยวเราจะได้ดูกัน
ค่ะ
และอย่างปกติใน ชีวิตว่างๆของกิ่งเนี่ยไปบ้างไหมเที่ยวปลดปล่อยแบบนี้บ้างไหมคะ
ไปก็ต้องมีบ้างเพราะว่าบางทีเราก็เป็นคนขี้เหงาเหมือนกันอะไรอย่างงี้
อืม อืม
เราก็ต้องออกไปเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดมีวันหยุดหลายๆวันหน่อยก็ชวนกันไปทะเลเนี่ยแหละ
อืม ไปทะเลเนาะ
ที่โปรดเลย
มันโอเคสุดแล้วเนาะ
ใช่ใกล้ๆด้วยอ่ะ
ใช่ไหมครับ ไปแล้วมันก็ต้องแบบเฮฮาสนุกสนานกันอยู่กับเพื่อนๆ
ใช่ ก็เอาเพลงนี้ไปร้องเล่นอูคูเลเล่ร้องเพลงกับเพื่อน
จริงป่ะ
จริง
โอ้โห กำลังแบบ มันดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs> ชิลมากจริงๆนะ
ดูชิลมากเลยนี่อย่างวันนี้มีอูคูเลเล่มาด้วย
เอามาด้วยค่ะ
งั้นสมมุตินิดนึงได้ไหมตอนนี้เรากำลังอยู่กลางทะเล
โอ้ยร้อนจังเลยแดดแรง
<laughs> แดดแรงมากเลยครับผม
<laughs> ดูสิเนี่ยเกรียมหมดแล้วอาบแดด <laughs> ขำสะใจด้วยอ่ะ
นี่ นะฮะมีเพื่อนๆนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะอยู่ริมทะเลกับเรา เขาบอกอาบแดด
<laughs> บอกกับตัวเองด้วย
บอกกับตัวเองนะไหนนิดนึงนะมี
ได้ค่ะ
ปกติชอบเล่นอะไรยังไงอยู่แล้วล่ะคะ
ก็คือเหมือนกับแบบเรามีเพื่อนไปด้วยตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็ร้องอยู่คนเดียวก็ร้องเพลงเล่นเองซะเลยอะไรอย่างงี้
นิดนึงได้ไหมนิดนึง
ฉันว่างานนะคะ
ได้
ฉันว่างานหรือเธอเหงาได้ โอ้อยากฟังไหมคะปรบมือ ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามีเต็มเต็มอีกทีนะแต่ว่าอันนี้ก่อน
มา ตื่นแต่เช้าก็โทรมาจนเธอเป็นเหมือนนาฬิกาที่คอยปลุก พอตกบ่ายสองก็โทรมาดูหนังเรื่องไหนก็ยังมาเล่าให้ฟัง ฉันก็รับสายฉันก็คุยไปชั่วโมงกว่า ก็ไม่รู้ที่คุยนานมันเป็นเพราะฉันนั้นว่างงานหรือเธอเหงา
เออ
ขอบคุณค่ะ
นะครับมาไม่น่าเชื่อว่ากิ่งจะเอาอูคูเลเล่มามอบให้กับรายการเราด้วย
<laughs>
แต่พี่เกรงใจอะครับผม
ก็ งั้นไม่เป็นไรงั้นหนูไม่ให้แล้วกันนะคะถ้าเกรงใจเอา
<laughs> พี่ก็ไม่มีอะไรจะมอบให้
มอบค่ะมอบส่งมอบต่อแลกกันเหรอคะ
<laughs>
เราจะแลกกันใช่ไหม
นี่มันเป็นลายเซ็นจากศิลปินทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ
โอ้
มันหาที่ไหนไม่ได้นะครับ
โอ้
ทีมงานเราไปนั่งเซ็นอยู่ข้างหลังเนี่ยพยายามไปปลอมให้เหมือน
โอ้
ไม่ใช่อันนี้ของเขาจริงๆ
เดี๋ยวหนูให้ยืมเล่นแล้วกันนะคะ
โอเคได้ <laughs> ทีนี้ เนี่ยอันนี้คือเวลาแบบ ได้ไปสนุกสนานกับเพื่อนๆ
อืม
แต่ถ้าสมมุติเวลาเนี่ยเวลาที่ไม่มีเพื่อนๆ
โอ้ย
ไม่มีใคร เหงาเหงามีไหมมีอารมณ์นี้ไหม
ก็ต้องมีบ้างค่ะ
ผู้หญิงแบบกิ่งมีใช่ไหมครับ
แล้วก็ต้องมีอารมณ์เหงาๆแก้เหงายังไงคะก็
แก้เหงายังไง
อยู่กับตัวเองอะไรอะ
อยู่กับตัวเอง
แล้วก็ร้องเพลงค่ะฟังเพลงเป็นคนที่ฟังเพลงตลอดเลยตื่นเช้ามาก็ต้องแบบ
ต้องมี
เปิดเพลงในโทรศัพท์อาบน้ำก็ต้องเอาเข้าไปฟังด้วยฟังตลอดเลยค่ะ
แสดงว่ามันอยู่ในแบบนะมันต้องมีอ่ะอารมณ์สุนทรีตลอดเวลา
ใช่ใช่แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าชอบเอาเพลงสื่อความรู้สึกตัวเอง
ณตอนนั้นเหรอหรือยังไงเอ่ย
คือตลอดเลยแบบกิ่งเป็นคนที่ถ้าสมมติใน Facebook สมมุตินะคะก็ทุกวันเลยกิ่งจะโพสต์เพลงลงขึ้น Facebook ตลอดก็คือกิ่งรู้สึกยังไงอยู่ก็จะเอาเพลงบอก
คือถ้า ก็เอาเพลงที่มันเป็นสื่อความรู้สึกตรงนั้นของเราแล้วก็ขึ้นไป
ใช่ ใช่
โอ้โห
ใช้เพลงแทนความรู้สึก
เหรอจริงป่ะ
จริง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 
คือถ้ามีความสุขก็ใช้เพลงที่มีความสุขโกรธอยู่อ่ะ
ใช่ โกรธอยู่อะค่ะ
ก็มี ไหมมีบ้างไหม
<laughs> ก็อาจจะมีบ้างบางที
ก็อาจจะมีบ้าง หรือกำลังแบบแอบรักใคร
แอบรักใครก็ ขึ้นมาอ้ายเขิน
นะ ได้กัน อย่างนี้แฟนคลับก็จะรู้เลย
<laughs> รู้
นะว่ากิ่งเนี่ยนะครับจะมีอารมณ์ยังไงบ้างในแต่ละวันแต่ละวันใช่ไหมครับเพราะว่าวันนี้ SMS หัวข้อของเรา
อืม
นะเราให้หลายๆคนเนี่ยนะครับได้ส่ง SMS เข้ามาบอกว่าถ้ากิ่งเหมือนแพรว่างงานและเหงาด้วย จะช่วยกิ่งยังไงดี
อืม โอ้โหถ้าว่างงานนี้ต้องรีบช่วยนะคะเพราะหนูก็ไม่อยากว่างงาน
นะ
<laughs> แต่ถ้าเหงาเนี่ยก็มีแฟนคลับมีเพื่อนๆอยู่เป็นเพื่อนอยู่
จะช่วยยังไงดี ก็ นี่ไงเห็นไหมแต่ว่าถ้าเนี่ยคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ทางบ้านช่วยยังไงดีก็ส่งเข้ามากันแล้วกันนะครับว่ามีของรางวัลแน่นอนนะครับรออยู่นะจ๊ะโอเคส่วนตอนนี้นะครับผมเราจะได้ดูมิวสิกวิดีโอกันแล้ว
นี่ ค่ะ อ่า
นะที่บอกว่าไปถ่ายทำกันถึงที่ทะเลแล้วก็แบบปลดปล่อยชิลๆสบายๆเลย
ใช่แล้วก็แอบมีท่านิดนึงนะคะถ้าเกิดว่างงานแล้วก็แบบว่างงาน
มีท่าด้วย
แต่ถ้าเหงาแล้วก็แบบนึกถึงเหงา อย่างงี้
งั้นเดี๋ยวทำท่าแบบนี้ด้วย
<laughs> หนูงงตัวเอง
นะ ว่างงานและเหงา โอเคป่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเอางี้แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะให้ทำแบบเต็มๆท่านี้
<laughs> ได้ว่างงานหรือจะเหงา
นะในแบบโชว์สดๆนะครับผมตอนนี้ไปดูเลยครับ ฉันว่างงานหรือเธอเหงาครับผม